สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ คลิปนี้เราก็มาดูกันว่าสูตรลับ เลขมงคลมหาเศรษฐี ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ผมใช้หลักการคำนวณ ตามแนวทางโหราศาสตร์ไทยนะครับ และก็แต่ละห้วงเวลา คืออาศัยเวลาฤกษ์ในแต่ละดวงดาวแต่ละราศีเพื่อเป็นองค์ประกอบ ในการออกคำพยากรณ์ ก่อนที่เรา จะมา รับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและ Subscribe เพื่อคุณจะได้รับข่าวสารดีๆจากทีมงานดวงมงคลชีวิต และที่สำคัญ ใครก็ตามที่สนใจ หลักสูตรเลขมงคลมหาเศรษฐีเนี่ยครับ ผมก็อยากจะสอน แต่ มีเหตุผลเดียวที่ยังเปิดสอนไม่ได้เพราะว่า เรา อาศัยหลักการ พยากรณ์แนวโหราศาสตร์ ถ้าเกิดเรามีองค์ความรู้ เราก็มองตามผมได้เลยเข้าใจได้แบบแทบไม่ต้องสอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนสนใจ ก็รอฟังข่าวสารผมจะเปิดสอนพื้นฐานโหราศาสตร์เพียงคุณรู้พื้นฐานโหราศาสตร์ คุณก็จะเข้าใจสูตรลับเลขมงคลมหาเศรษฐีได้แบบไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม เลขมงคลมหาเศรษฐีกันประจำที่ 1 สิงหาคม 2564 กันครับ ครั้งนี้เลขเด่นล่างนะครับคำนวณที่เวลา 15:44 น.ถึงเวลา 15:49 น.เพราะว่า ทุกครั้งส่วนใหญ่เนี่ยครับ ล่าสุดเนี่ยครับเลขก็ ที่เขาออกขยับมา ค่อนข้างเยอะ เราก็ขยับตามแต่ให้รู้ไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราขยับตาม ตัวเลขก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่เหลือครับ เอาตัวเลขที่คุณชื่นชอบนะครับมาผนวกกับที่ผมพยากรณ์ให้ จะดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ณวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เวลา 15:45 น.ถึง 15:49 น.เรา ลองดูนะครับนี่คือ เวลาในวันนั้น และเวลาที่ เลขมงคลเกิดขึ้นอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่เวลา 15:09 น.ถึงเวลา 17:33 น.เรา ผู้ที่รู้โหราศาสตร์เราจะซอยราศีพิจิกที่มีเวลา1ชั่วโมง44นาที ออกมาเป็น แต่ละห้วงเวลาอีก1สเต็ป ในเวลานั้นนะครับ จะได้เวลาอยู่ที่12นาทีถึง15นาทีต่อ1ราศีณเวลานั้นได้เวลาที่ 15:45 น.ถึง 15:57 น.ที่ราศีกุม แล้วเราจะซอยลงไปอีกเพื่อสำทับว่า ช่วงที่โชค บ่งบอก เวลานั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างของดวงดาวแต่ละ1นาที สำหรับผู้ที่รู้โหราศาสตร์ก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะ และ ทีมงานบอกว่าอาจารย์ ส่วนใหญ่วันพระกับวันพระอาทิตย์ วันพระขอโทษนะกับวันที่1เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนี่หวยจะออกเบิ้ลนะอาจารย์ อันนี้ผมก็ยินหลายกระแสมาเหมือนกัน ก็เอาไว้ในใจเราแล้วกัน เนาะเอาไว้ในใจเราไว้ก่อน เรามาดูกันครับว่าห้วงเวลา โชคที่1คือเวลา 15:45 น.ถึง 15:46 น.เลขที่เป็นมงคลเวลานั้นคือเลข5และในเลข5มีแค่ตัวเดียวเองครับ คุณจะชอบ55หรือ ตรงข้ามเป็น53 56เรื่องของคุณ แต่เรา มองในแบบโหราศาสตร์เรามองว่าเป็น53อย่าลืมนะ1ตัวเลข ต่อมาห้วงเวลาที่2คือเวลา 15:46 น.ถึง 15:47 น.ที่ราศีมีนตัวเลขมงคล เล็งไม่มีโยกหน้าเป็น8โยกหลังเป็น7เป็น75หรือ ขอโทษเนาะเป็น78หรือ87แล้วแต่คุณเหมือนกัน มาดูห้วงเวลาที่ 15:47 น.ถึง 15:48 น.ครั้งที่แล้วเขาออกถึงเวลานี้จริงๆนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเขาออกอยู่ที่ 45 จริงๆเราทำเผื่อให้คุณนะอย่าลืมเอาแล้วแต่คุณชอบ อย่าเลือกเอาสเปะสปะมาผสมกันไม่เอาเอาตามห้วงนั้นจริงๆไปเลยดังนั้น เวลา 47 ถึง 48 คือเลข 20 ที่ราศีเมษและเลขโชคสุดท้าย ตั้งแต่เวลา 48 ถึง 49 คือเลข 86 ทำไมผมถึงเอาเลข 86 เลข 8 เป็นโลกจิตวิญญาณสามารถดึงอำนาจเจ้าเรือนขึ้นไปใช้คือเลข 6 เท่านั้นเองนะครับ จึงเป็นเลข 86 นะนี่คือเลขเด่นล่างแล้วก็ที่สำคัญที่แบบ เวลาที่ทีมงานกับผมเนี่ย ปลงใจตัดใจเพราะว่าจันทร์กระตุ้นที่ราศีใดนั่นคือเป็นพระเอก และเลข 2 เป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งอุจจาวิราชผมชอบเลข 2 กับเลข 0 เป็นหลัก นะครับ น่าจะประมาณนี้ ต่อมา เลขที่เราคำนวณที่เวลา เด่นบน เวลา 15:52 น.ถึงเวลา 15:56 น.โดยประมาณนะครับเรามาดูกัน เวลา ลัคนาหลัก คือเวลา 15:09 น.ถึงเวลา 17:37 น.เช่นเคยเราต้องซอย อีกว่าแต่ละราศีเนี่ยมีกี่นาทีณเวลานั้น เราซอยได้ที่ราศี กุม เวลา 15:45 น.ถึงเวลา 15:57 น.เช่นเคยเราก็ต้องซอยลงมาอีกว่าเวลา 52 ถึง 56 อยู่ตรงไหนกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ เวลา โชคแรกนะครับ ที่ 52 ถึง 53 อย่าลืมนะเวลาแต่ละเวลาเนี่ยครับ เขาจับฉลากเนี่ยจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะจะให้ดีที่สุดนะครับฟังคลื่นวิทยุ สัญญาเนี่ยอาจจะมาค่อนข้างเสถียรถ้าเกิดเราดูผ่าน YouTube หรือช่องทางต่างๆเนี่ย1นาทีมีค่าสำหรับโหราศาสตร์มากนะครับ เวลาโชคที่1ของเลขบนคือเวลา 15:52 น.ถึงเวลา 15:53 น.ที่ โชค1ลัคนาแรกอยู่ที่ ราศีกันคือเลข14ก็เหมือนเดิมอ่ะเขาบอกว่าอาจารย์ออกวันอาทิตย์อ่ะ ลองสำทับคุณจะชอบ114หรือ144เรื่องของคุณผมชอบ144ต่อมา โชคที่2ลัคนาอยู่ที่เวลา 15:53 น.ถึงเวลา 15:54 น.เลขมงคลคือเลข026ต่อมา เวลาที่3ของโชค ลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกคือเวลา 15:54 น.ถึงเวลา 15:55 น.อันนี้ผมชอบนะในใจส่วนลึกๆผมชอบเพราะอะไรในโหราศาสตร์กำหนดไว้ว่าลักษณะพิเศษเขาได้ลักษณะพิเศษคือมีจตุสไดคือ ราศีพิจิกราศีกุมราศีพฤษภและราศีสิงห์ดังนั้นตัวเลขเยอะมากคุณจะเอาไปตัดในมหาทักษาหรือเปล่าตามใจคุณแต่ในโลกของจิตวิญญาณ อำนาจของดาวพฤหัสเขาจะตามมาหาพระเสาร์เลข7อำนาจของ เลข5เขาจะตาม ไปหาดาวราหูและดาวราหูจะดึงอำนาจมาหาดาวพระศุกร์และดาวมฤตยูดึงอำนาจตามพระอังคารมาดูที่ราศีสิงห์ในราศีสิงห์มีเลข3เลข6เลข7แต่ ลักษณะโครงสร้างเป็นจตุสไดอะครับบังเอิญเป็นจตุสได ถ้าผมชอบแล้วกันผมชอบเลข059เพราะผมจะดึงเฉพาะดาวที่เป็นเทวดาเอามาใช้อะครับ อำนาจเขาเยอะกว่าเขาได้พลังมากกว่าแต่คุณจะไปชอบ369อันนั้นผมไม่ว่า แต่เวลาต้องเป็นเวลาที่ 15:54 น.ถึงเวลา 15:55 น.เท่านั้นนะและโชค อันดับที่4ที่สุดท้ายผมจะคำนวณให้ ที่เวลา 15:55 น.ถึง 15:56 น.
อันนี้ได้ลักษณะพิเศษ ตรีโกณที่ราศีธนู ราศีเมษและราศีสิงห์เลขที่ผมชอบเด่นพฤหัส และมหาเลข 02 คุณจะใช้เลข 502 หรืออะไรก็แล้วแต่ตามใจปรารถนาของคุณได้เลยนี่คือภาพรวมทั้งหมด ในเลขมงคลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เวลาเช่นเคยเรามาดูกันว่า สรุปเลขมงคลมหาเศรษฐีเลข เด่นล่างผมชอบเลข 20 เพราะ เลข 2 ได้มหาจักรและราชาโชคและอยู่ราศีพระเอกคือราศีเมษ ต่อมา เลขเด่นบนผมชอบเลข 025 เพราะได้เวลานั้นพอดี คุณก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะอย่าลืมชอบเลขไหนเอาเลขของตัวเองเป็นพระเอก เลขของผมเป็นตัวรอง และที่สำคัญ ในหลักโหราศาสตร์ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องโหราศาสตร์ในการวิเคราะห์เรื่องตัวเลขผมจะบอกว่า อย่างน้อยคุณต้องรู้หลักโหราศาสตร์ก่อน ที่เหลือไม่ยากหรอกครับ วันนี้ ผม และทีมงาน ดวงมงคลชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณได้รับข่าวสารดีๆจากผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ